ใช้ชีวิตยังไงกันนะเด็กผี ช่วงนี้ ชีวิตเราไม่ได้อยู่ในพรีเมียร์ลีกแล้วเนาะ ชีวิตเรานี่ไป อาศัยอยู่ในยูโรปาลีกกันหมดแล้ว <laughs> พรีเมียร์ลีก ปล่อยจอย <laughs> เอาเมื่อคืนก็เพิ่งออกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดมา 4-3 ไปดูบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของรูเบน อโมริม แล้วก็เมสันเมาส์กันสักหน่อยครับ โดยบอสเจ๋งรูเบน อโมริมให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังจบเกมว่าเราเริ่มเกมได้ดี เรา control เกมได้ แล้วหลังจากนั้นลูกทุ่มกับลูก set piece ก็สร้างปัญหาให้เรา แต่มันเป็นเรื่องปกติสำหรับเราเพราะเราไม่ได้ใช้นักเตะแบบ full team เราต่อสู้จนเกือบกลับมาได้ เราพยายามบุกและสุดท้ายเราแพ้แต่เป็นเรื่องดีที่นักเตะทุกคนได้เล่น เราต้องการต่อสู้ มันเป็นเรื่องยาก แต่เราทำอย่างดีที่สุดเท่าที่เราสามารถทำได้ ผมไม่สงสัยเลยว่าเราเล่นกันได้ดีขึ้น เราทุ่มเทกันด้วยหัวใจ ตอนนี้เราแพ้เกมพรีเมียร์ลีก แต่เราต้องต่อสู้ในเกมยูโรปาลีก และในวันพฤหัสนี้มันคือเกมที่สำคัญที่สุดของเรา เราอาจจะยังไม่พร้อมต่อสู้ในพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกแต่เราจำเป็นต้องชนะเพื่อแฟนบอลให้ได้ ถูกต้องฮะ มันต้องชนะให้แฟนบอลได้ชื่นใจสักนิดนึงนะ บอสเจ๋ง ส่วนอาการบาดเจ็บของมาไทเดลิกที่ถูกเปลี่ยนตัวออกทางรูเบน อาโมริมก็พูดถึงเรื่องนี้ว่า ผมยังไม่รู้ว่าเขาอาการหนักขนาดไหน ดังนั้นผมจึงกังวลกับเกมทุกนัดหลังจากนี้ไม่ใช่แค่วันพฤหัส จนสุดท้ายผมต้องเสี่ยงส่งแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงเล่นเราเปลี่ยนลุคชอออกเช่นกันเพื่อป้องกันเขาสำหรับวันพฤหัส ผมหวังว่ามันจะไม่มีอะไรร้ายแรง ก็หวังว่ามาไทเดลิกจะไม่เจ็บอีกนะ อุตส่าห์หายเจ็บกลับมาซ้อมได้แล้ว ลงสนามเป็นตัวจริงแล้ว ดันเจ็บเพิ่มไปอีก อย่าหนักเลยนะ อยู่กันไปให้จบฤดูกาลก่อน มีเกมสำคัญอีกหลายนัดต้องลงสนาม ส่วนฟอร์มการเล่นในพรีเมียร์ลีกก็ตามมีตามเกิดไปแล้วกันนะ เด็กผี ไม่อยากให้ทำใจ ไม่อยากให้ทำตัวชินนะ สภาพมันเป็นยังไงก็วิจารณ์กันไปตามเกม ต่อให้มันจะ rotation กันขนาดไหนก็ตาม แต่ แผลปัญหาเดิมๆ มันก็ยังคงอยู่ มันก็ต้องปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปเนาะทางด้านนักเตะอย่างเมสันเมาส์ก็ออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมหลังจบเกม ว่าต้องยกระดับการเล่นและทุกคนที่สวมเสื้อของสโมสรต้องสู้ให้เต็มที่เพื่อชัยชนะ ซึ่งเมาส์ก็บอกกับสื่อว่าเราจำเป็นต้องทำผลงานให้ดีกว่านี้ เราต้องการคว้าชัยชนะในเกมนี้ เราเริ่มต้นได้ดี แต่ช่วงท้ายครึ่งแรกและช่วงครึ่งหลังเราเสียประตู ซึ่งเรารู้ดีว่ามันจะต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เรารู้ว่าพวกเขาจะเปิดบอลจากด้านข้างเข้าไปในกรอบเขตโทษ และเราต้องป้องกันให้ดีกว่านี้ เราสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีกว่านี้เรายังต้องทำผลงานให้ดีขึ้นแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทีมแต่นี่คือยูไนเต็ดดังนั้นใครก็ตามที่ได้ลงสนามและสวมเสื้อตัวนี้เราต้องแสดงผลงานออกมาให้เต็มที่และเอาชนะให้ได้เรารู้ว่ามีเกมสำคัญในวันพฤหัสรออยู่แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเกมในวันนี้เราต้องการชัยชนะในเกมนี้แต่เราทำไม่ได้มันสายเกินไปเมื่อพวกเขายิงประตูนำห่างไป4ลูก ก็ตามนั้นนะเนาะ ก็ไม่ว่าใครจะลงสนามอ่ะมันก็ต้องทุ่มเทเล่นเพื่อสโมสรเล่นเพื่อแฟนบอลให้เต็มที่ แต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นแหละ นักเตะมันก็ชุดเดิมๆหลายคนก็ยังเดิมๆอยู่กับทีมมานานแล้วแต่ฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้พัฒนาไปไหนเลย เมสันเมาส์เองก็เพิ่งหายเจ็บกลับมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงสนามเล่นต่อเนื่องได้อีกสักกี่นัด จะกลับไปเจ็บอีกหรือเปล่าฟอร์มการเล่นที่เคยดีๆช่วงตอนอยู่เชลซีเนี่ย มันจะหาเจอไหมมันจะสามารถปลุกให้เล่นดีแบบนั้นกับแมนยูได้หรือเปล่าอันนี้เราก็ยังไม่ทราบได้แต่ก็นั่นแหละ ลงสนามไปแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นตัวจริงตัวสำรองคุณก็ต้องทำให้เต็มที่เพื่อชัยชนะก็ตามนี้นะเด็กผีพรีเมียร์ลีกสำหรับแมนยูเนี่ยเหลืออีก3นัดก็น่าจะเป็น3นัดที่ก็ เล่นให้ครบตามโปรแกรมประมาณนั้นฮะ ตอนนี้จิตใจนักเตะรวมไปถึงทางฝั่งของรูเบน อโมริมก็มุ่งมั่นตั้งใจ เกิน 50% ไปทางยูโรปาลีกแล้วเพราะว่ามันเป็นทางลัดที่จะพาให้แมนยูเนี่ยกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ คือถ้าฤดูกาลนี้แชมป์ยูโรปาลีกไม่ได้ ก็เรียบร้อยฤดูกาลหน้าไม่ต้องเดินทางไปไหนฮะเล่นบนเกาะอังกฤษอย่างเดียว <laughs> แล้วต้องลุ้นด้วยนะว่าสรุปสุดท้ายจบฤดูกาลเนี่ยเรา จะอยู่ที่เท่าไหร่ จะลงไปที่17ไหมเพราะว่ามันมีโอกาสอยู่นะถ้ายังควานหาชัยชนะหรือว่าเก็บแต้มให้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ได้เนี่ยโอ้ยแย่จริงอ้าวก่อนจะจากกันไปครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับเครื่องโกนขนน้องชายไข่กรูมมิ่ง อย่าลืมนะฮะ 5.5 นี้เขามีโปรโมชั่นดีๆนะโอ้โหเหลือแค่ 1,400 บาทเท่านั้นมี3สีให้เลือกใครชอบสีไหนก็กดตามลิงก์ในคอมเมนต์ไปได้เลยนะครับฝากเอาไว้ด้วยโกนขนน้องชายให้โล่งๆจะได้ไม่เหม็นอับไม่เหม็นชื้นนะจ๊ะรุ่นนี้โกนขนตรงไหนก็ได้เขาดีถนอมผิวหนังไม่เป็นตอไม่บาดแน่นอนอ้าวดูคลิปจบแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแฟนผีไร้ขนในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ